ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับแล้วก็เป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยนะครับกับประเด็นในเรื่องราวของเศรษฐกิจกันนะครับกับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยครับอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณศรีชัยและท่านผู้ฟังครับ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับอาจารย์ครับที่ฝนตกลงมากันแต่เช้าในหลายพื้นที่นะครับอาจารย์ครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจอะไรนะครับอาจารย์แต่ว่าอากาศมันดีเพราะว่าฝุ่นมันเบาบางด้วยเมื่อเช้านะฮะอาจารย์ฮะ
ครับคือจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยมันเกี่ยวข้องอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม ครับ
มันผิดฤดูไหมนั่นเอง
นั่นน่ะสิครับอาจารย์
คือถ้าเราไม่รู้สึกก็แสดงว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องนะมันก็เป็นตามธรรมชาติเอ๊ะหรือมันกลายเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติซึ่งมันผิดปกติหรือเปล่าอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกเรื่องนึงเพราะว่าณวันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนเองจะรู้สึกว่าฝนฟ้าไม่เป็นปกติ
อืม อ๋อ ครับ
ก็เป็นจุดที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะสถานการณ์ของภาวะนะครับโลกร้อนนะครับหรือว่าโลกเดือดแบบนี้เนี่ย
อืม ฮะ
และสหรัฐอเมริกาเนี่ยพอเขาไม่ได้ เต็มที่กับเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
เช่นเรื่องเล็กๆที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นประเด็นที่ทั้งโลกเขาก็กระเทือนเหมือนกันนะก็คือการที่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยเขาไม่รับหรือว่าออกจากเงื่อนไขของ
อืม ข้อตกลงปารีสนะครับอาจารย์อืม
agreement นะครับ และท้ายสุดสหรัฐเองเขาก็เดินหน้าทันทีเลยนะ
ครับ
นอกจากจะเรื่องของตัวรถ อี วี แล้วนะครับเขาไม่ได้สนับสนุนเต็มที่เนี่ยเขายังยกเลิกการสั่งให้หน่วยงานราชการของสหรัฐเนี่ยให้ใช้หลอดกระดาษงดใช้หลอดพลาสติกเขาก็กลับมาให้ใช้หลอดพลาสติกได้เหมือนเดิม
อืม ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็บอกว่าฝนตกชะยอดมะม่วงนะเพื่อเตรียมรับสำหรับมะม่วงออกดอกในช่วงของฤดูร้อนตรงนี้นะเอ๊ะแต่ผมว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนฤดูเร็วนะนี่มันเพิ่งวาเลนไทน์หยกๆเนาะประมาณนั้นนะครับครับแต่ว่าเกี่ยวก็เกี่ยวนะไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวอ่าครับ
ครับ ครับ อืม นั่นน่ะสิครับอาจารย์ ครับแต่ว่าพอดีมันบังเอิญหรือเปล่าไม่แน่ใจครับอาจารย์ครับผมกำลังจะชวนอาจารย์คุยถึงเรื่องราวของข้อตกลงปารีสหรือว่า
ครับ
เอ็น ดี ซี เนี่ยนะฮะ
เอาจริงเหรอครับ
จริงครับอาจารย์
วันนี้จะชวนคุยไปดีเหรอโอ้แหม
มาประเด็นนี้พอดีเลย
พอดีไม่น่าเชื่อว่าเราไม่ได้เตรียมกันนะครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ใช่ ต้องบอกคุณฟังก่อน
มาพาพอดีจริงๆครับ
ทางเขาเรียกว่าทางมันมาพอดีกันทีเดียวครับอาจารย์ครับ
ครับผมดีฮะดีฮะ
ก็เลยจะ คุยกับอาจารย์เรื่องราวของข้อตกลงปารีสหรือว่า เอ็น ดี ซี เนี่ยหลายๆคนก็มีความสงสัยกันหรือว่าหลายๆคนที่อาจจะอยากทราบอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นนะครับข้อตกลง เอ็น ดี ซี หรือว่าข้อตกลงปารีสเนี่ยนะฮะอย่างที่หลายๆท่านทราบหรือว่าผมเองเนี่ยก็ได้ศึกษามาเล็กๆน้อยๆครับอาจารย์ครับเป็นเรื่องราวของการที่ประเทศในกลุ่มสมาชิกที่เข้าร่วมเนี่ยนะฮะเขาก็ต้องการที่จะทำให้โลกนี้เนี่ยนะฮะมันลดภาวะที่มันเกิดผลกระทบต่างๆนะครับต่อสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับอย่างที่อาจารย์ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับเรื่องราวของหลายๆประเทศที่มารวมกลุ่มกันแต่ทีนี้เนี่ยนะฮะอยากจะพูดคุยกับอาจารย์นะครับว่าเอ๊ะข้อตกลงปารีสเนี่ยนะครับมันดียังไง แล้วทำไมในเมื่อมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเห็นแล้วว่ามันดีหรือว่าทั่วโลกเนี่ยเห็นแล้วว่ามันดีแต่ทำไมอเมริกาเอ๊ะตัดช่องน้อยแต่พอตัวออกไปแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรได้บ้างครับอาจารย์ครับ
อันนี้เตรียมมาเล็กๆน้อยๆนะครับที่พูดแบบนี้
มานิดเดียวครับอาจารย์ครับ
เอามานิดเดียวเหรออ๋องั้นเอาเราเริ่มจากหัววันเลยดีไหมก็คืออยากเตรียมตัวเยอะขึ้นไหมครับ
<laughs> ใช่ครับ ได้ครับอาจารย์ ก็ได้นะครับอาจารย์ครับ
ก็มาเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกหรือว่ามาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้เนี่ยในมหาลัยการค้าไทยนะนะขอตั้งแต่หกวันก็
<laughs> อ๋อ ฮะ อืมครับ
<laughs> โอเค
ได้ได้ครับ
โปรโมทตั้งแต่หกวันแล้วกันโอเคอ่ะตอนนี้เรากลับมาอย่างนี้ครับ
ได้ครับ ครับอาจารย์
กลับมาตรงที่ประเด็นที่คุณศรีชัยตั้งประเด็นเนี่ย
ครับ
ผมคาดว่าจุดที่สำคัญจุดที่หนึ่งเนี่ยคือว่า
อืม
ข้อตกลงปารีสเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ตามแบบละเอียดนะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่จุดที่ผมเองจะต้องมองรายละเอียดเยอะ
ครับ อืม
แต่ข้อตกลงปารีสที่เราเห็นเนี่ยตามความเข้าใจหลักการหลักๆเนี่ย
ครับ
มันเป็นข้อตกลงที่ปารีสเนี่ยเขาคุยกันนะที่กรุงปารีสในการเจรจาเรื่องไอ้สิ่งแวดล้อมของโลกเนี่ยเขาคุยกันทุกปีนะครับ
อืมครับ
แต่ว่าที่ปารีสเนี่ยประเด็นที่มันชัดแจ้งแล้วก็เด่นชัดก็คือว่าเขารู้สึกว่าโอ้โหคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเต็มโลกไปหมดเลยนะ
อืมครับ
นะครับแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยมันเกิดอุณหภูมิของโลกเนี่ยมันสูงขึ้น
ครับ
น้ำแข็งจะละลายอะไรแบบนี้นะ
ครับ
ขั้วโลกเหนือเนี่ยมันก็เป็นความเสี่ยงนะที่อาจจะเกิดวิกฤตต่างๆได้เนี่ย
อืม ครับ
เขาก็เลยบอกว่างั้นประเทศต่างๆในโลกเนี่ยตกลงกันดีไหมว่าจะลดภาวะโลกร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอทุกประเทศหลักๆเนี่ยตกลงว่าลดภาวะโลกร้อนเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันก็เลยเริ่มออกมาในเชิงของตัวงานแล้วล่ะครับว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการในการลดอย่างไร
อืมครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะบอกว่าอ้าวงั้นสหรัฐลดจีนลดเนี่ยมันก็ตกลงกันไปกันมาเนี่ยสหรัฐก็ลดบ้างช่วงแรกจีนยังไม่ลดหลังๆก็สหรัฐไม่ยอมลดจีนลดนะฮะซึ่งเราจะสังเกตเห็นภาวะอากาศสะอาดของจีนเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็เป็นที่มาทำให้จีนเนี่ยโดดเด่นเรื่องรถยนต์
ครับ อืม
อี วี นะครับ
ครับ
มันก็จะมีรากเหง้าและจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจาก Paris Agreement นั่นแหละ
อื
นะครับแล้วมันก็มีโตเกียวโปรโตคอลนะฮะแล้วท้ายสุดก็มี
ม
คอป ยี่สิบหก ซึ่งคอป
ครับ
ยี่สิบหกเนี่ยเป็นรูปธรรมชัดเจนว่าแต่ละประเทศก็บอกนะว่าจะต้องใช้คำซึ่งเป็นคำสามัญประจำบ้านตอนนี้นะครับก็คือคำว่า
ครับ
Carbon Neutrality
ครับอืม
กับตัวที่เขาเรียกว่า Net Zero Carbon
ครับ
เพราะในจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เรียกได้ว่ามันเป็นข้อตกลงที่มันเริ่มต้นมาจากปารีส
อืม
เพราะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่ทำให้นานาชาติเนี่ยเขาก็เลยบอกเลยนะครับบอกว่าการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยออกจากข้อตกลงปารีสเนี่ยมันทำให้ไอ้ข้อตกลงเดิมๆที่เราสัญญิงสัญญากันไว้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันหดหายไปเลยเพราะว่าข้อตกลงเดิมๆเนี่ยที่เคยบอกว่าเราจะช่วยกันลดภาวะโลกร้อนเนี่ยนานาชาติก็เริ่มเริ่มลังเลว่าเอาก็ในเมื่อพี่ใหญ่ของโลกเนี่ยซึ่งประเทศอุตสาหกรรมมากพอสมควรเนี่ยไม่เข้ามาร่วมตรงจุดนี้เนี่ยและจะทำให้โลกร้อนมากขึ้นไหมอะไรแบบนี้ผมคิดว่าก็เลยเป็นประเด็นนะครับ
อืม อืม ครับทีนี้เนี่ยในส่วนของที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเขามีการประชุมกันอยู่เป็นประจำเจอเจอกันทุกปีอยู่แล้วอย่างคราวที่แล้วในเดือนพฤศจิกายนนะครับเมื่อปีหกเจ็ดเนี่ยก็จะเป็นคอปยี่สิบเก้านะครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะในปีหกแปดเนี่ยนะที่บราซิลนะครับสำหรับคอปส สิบ เนี่ยนะครับอาจารย์ครับ จะมีหน้าตาที่มันเปลี่ยนแปลงไปหรือว่ามีสัญญาที่มันต้องมีการสะท้อนอะไรให้เห็นมากขึ้นหรือเปล่าครับอาจารย์ครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของประเทศต่างๆนะครับ โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับอาจารย์ครับ
คือเราคงจะต้องยอมรับนะครับว่าผมเองอาจจะยังไม่เห็นภาพของตัวคอปยี่สิบเก้าเนี่ยจะเน้นอะไรแต่ว่า
ครับอืม
เราต้องคงต้องเห็นว่าความต่อเนื่องของการประชุมนะครับ
ครับ
มันมีความต่อเนื่องอย่างชัดเจนเรื่อยๆนะครับ
อืม
ที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ก็เพราะจะบอกว่าการประชุมเนี่ยในคอปยี่สิบเก้าเนี่ยความโดดเด่นที่ชัดเจนเขาบอกว่าแต่ละประเทศเนี่ยคุณจะต้องมีการเปิดเผยเลยนะเขาเรียกประกาศให้นานาชาติรู้ว่าคุณจะมีแผนการลดนู่นนี่นั่นอย่างไร
ครับ อืม
ก็คือคุณจะต้องทำแผนรายละเอียดที่มันชัดเจนเพราะว่าข้อตกลงที่ตกลงกันว่าจะลดการปล่อยก๊าซมีเทนจะงดการตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็เข้าสู่
ครับ อืม
carbon neutrality
ครับ
นะครับซึ่งย้ำก่อน carbon neutrality ก็คือว่าผมปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไปเท่าไหร่
อืม
ผมก็ต้องดึงนะครับหรือว่าเรียกว่าเติมออกซิเจนกลับเข้าไปเท่านั้นประมาณนี้
อา ครับ
หรือว่าไปซื้อคาร์บอนเครดิตมาชดเชยนะครับว่าผมปล่อยคาร์บอนไปเท่าไหร่มีคนเขาลดการปล่อยคาร์บอนเนี่ยไปเท่าไหร่ก็ไปซื้อในตลาดคาร์บอนเครดิตแต่ว่าถ้าเป็น
อืม อืม
net zero carbon เนี่ยก็คือด้วยตัวประเทศนั้นเองว่าผมจะเพิ่มและจะลดในมิติใกล้ๆกันนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยหลายๆประเทศบอกโอ้ประเทศยักษ์ใหญ่คุณก็พูดได้สิครับเพราะคุณเนี่ยเตรียมตัวมานานคุณมีเงินถุงเงินถังประเทศเล็กๆอย่างพวกผมเนี่ยจะทำยังไงไอ้ตัวขอบยี่สิบเก้ามันก็เลยเป็นจุดที่มาบอกว่าเราจะมีการช่วยเหลือประเทศเล็กๆนะ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็จะมีเม็ดเงินก็ตกลงจะมีเม็ดเงินช่วยเหลือจำวงเงินไม่ได้เนาะ
อืมครับ
นะครับ พอท้ายสุดแบบนี้เนี่ยมันคือข้อตกลงในขอบยี่สิบเก้า
ครับ
ซึ่งเน้นความเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสหรัฐอเมริกากระโดดออกไปเนี่ยนะครับเด้งตัวดึงๆเนี่ย
ครับ
พิงเชือกเนี่ยเด้งไปเด้งมาแล้วเนี่ยโยโย่เลยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรกันแน่เนี่ย
ครับ <chuckles> ครับ
ผมว่าตอนนี้แหละเขาเรียกว่ามีอาการที่เรียกว่าป้อแป้แล้วล่ะว่าเอ๊ะแล้วโลกจะไปทางไหน
อืมใช่ครับ
ในเมื่อประเทศยักษ์ใหญ่อย่างอเมริกาเนี่ย
ยังไม่เอาด้วยเลย
คุณไม่เข้าร่วมสัญญากรรมอ่ะ
อืมครับ
และไอ้เงินถุงเงินถังเนี่ยมันมาจากสหรัฐโดยส่วนใหญ่เลยนะเพราะสังเกตนะครับว่าสหรัฐอเมริกาครั้งนี้เนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่าผมไม่ยุ่งกับ
ครับ
ดับเบิลยู เอช โอ แล้วนะเพราะตัว ดับเบิลยูเอช
อืม
โอ เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ทำให้สหรัฐเนี่ยหมดปัญหาเกี่ยวกับตอนโควิด
ครับ
ก็เลยไม่สนับสนุนนะครับขณะเดียวกันเองเนี่ยทวิภาคีต่างสหรัฐก็บอกว่าเคยช่วยเหลือสหประชาชาติอะไรอย่างแบบเนี้ยอะไรที่ไม่ได้เป็นประโยชน์สหรัฐสหรัฐไม่ช่วยดังนั้นในข้อตกลงไอ้ขอบยี่สิบเก้าเดิมเนี่ย
อืม ครับ
ที่บอกว่าประเทศชั้นนำของโลกเนี่ยจะต้องช่วยประเทศด้อยพัฒนาเนี่ยไอ้ส่วนเหล่านี้ผมคิดว่าคงจะต้องหากลไกว่าทำไงอันนี้ผมตีความมานะ
ครับ อาจารย์ครับ
นะครับแล้วก็ท้ายสุดรูปธรรมต่างๆเนี่ยก็ต้องมีแผนว่าเอ๊ะถ้าบางประเทศเขาไม่ยอมทำเนี่ยเราจะช่วยกันลดโลกร้อนอย่างไร
อืม อืมครับ
นะครับแต่ผมว่าข้อดีของการประชุมของโลกตอนนี้อยู่คือว่าคนริเริ่มเนี่ยที่เราสังเกตจากคำว่า Paris Protocol เนี่ย
ครับ
คนเริ่มก็คือยุโรปนั่นแหละนะครับเพราะมันเริ่มต้นกันที่ปารีสยุโรปยังไม่ถอยนะนี่ถ้ายุโรปถอยได้นี่เหนื่อยเลยนะครับ
อืม อืมนั่นน่ะสิครับอาจารย์ครับ ก็เลย ทำให้มองถึงเทรนด์ของการทำธุรกิจนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยครับอาจารย์ครับสำหรับเทรนด์ที่เขาเรียกว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตอนนี้หลายๆแบรนด์นะครับหรือว่าหลายๆ Product นะครับที่ออกมาตอนนี้เนี่ยเขาก็ชูในเรื่องราวนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของ Ecosystem หรือว่าการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับอาจารย์ครับเทรนด์นี้ยังคงมาอยู่แต่พอมามองในเมืองไทยครับอาจารย์ครับเอาเป็นง่ายๆแล้วกันอย่างที่เมื่อกี้คุยกันเรื่องราวของรถยนต์ อี วี หรือว่ารถยนต์ที่ใช้กระแสไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับอาจารย์ครับในเมืองไทยของเราเนี่ยนะฮะ ถ้าดูกันจริงๆแล้วเนี่ยความนิยมคนนิยมนะฮะคนให้ความสนใจนะครับอาจารย์ครับแต่ว่า ดูแล้วเนี่ยถามว่ารถที่วิ่งตามท้องถนนที่เป็นรถ อี วี จริงๆเนี่ยนะครับยังมีน้อยอยู่เลยครับอาจารย์ครับอาจจะเป็นที่อย่างถ้ามองกันเนี่ยนะครับอาจารย์ครับอาจจะเป็นที่เรื่องของแบรนด์ของรถไฟฟ้าต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับที่ออกมาเนี่ยอาจจะมีตัวเลือกที่อาจจะยังไม่มากพอหรือว่าถ้าแบรนด์ที่แบบดีที่แบบว่าน่าซื้อเลยมันก็ราคาสูงลิบลิ่วหรือว่าแบรนด์ที่ราคาที่พอจะจับต้องได้ก็อาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องราวของประสิทธิภาพต่างๆเท่าไหร่นะครับอาจารย์ครับอาจารย์มองเรื่องราวนี้ยังไงบ้างครับ
ผมจำคำถามได้นะ แต่เมื่อกี้พอคุณศรีชัยพูดถึงการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
มันทำให้ผมนึกถึงคำคำหนึ่งซึ่งเป็นคำของสไตล์ไทยๆนะซึ่งก็เป็นการเล่นคำแล้วก็
ครับ
ตอนนี้เราเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมคือเราพยายามสร้างผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Green Product ซึ่ง
อา
รถยนต์ อี วี ก็ถือว่าเป็น Green Product นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดคาร์บอนนะครับหรือส่งเสริมออกซิเจนมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ
ไม่ทำลายชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยแต่คำว่ามิตรเนี่ยมัน
น่าจะเป็นมิตรภาพนะครับอาจารย์
มิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกอีก การเป็นมิตรอีกแบบนึงคือการเป็นมิจฉาชีพใช่ไหม
<chuckles> นั่นสิครับอาจารย์
การเป็นมิจฉาชีพกับสิ่งแวดล้อมอะ
อันนี้แย่นะครับ
เพราะนั้นใช่ไงเพราะเนี่ยเวลาพูดถึงความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเวลาคุณศรีชัยพูดเนี่ยผมก็อดอมยิ้มไม่ได้นะว่าเดี๋ยวนี้เวลาพูดว่าผมเนี่ยเป็นมิตรกับคุณเอ๊ะมิตรอะไรมิจฉาชีพใช่ไหม
<laughs> นั่นสิครับ
ใช่ไหมก็อีกอันหนึ่งคือการเป็นมิตรจอจานกับสิ่งแวดล้อมนี่ก็อาจจะมีโอ้โหรถควันดำอ่ะแล้วก็เรียกได้ว่าปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลองนะครับ
เออ อื ม
แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยการที่เรียกว่าปล่อยควันโรงงานแบบเนี้ยไอ้เรื่องแบบนี้ผมว่ามันก็ต้องควบคุมดูแลแล้วก็มีความเข้มงวดที่ชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ ครับ อืมใช่ครับ
คือต่อให้เรายังไม่ใช้รถยนต์ อี วี นะแต่ไอ้รถควันดำเนี่ยไม่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่เช็คเครื่องยนต์และบึ้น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 ในควันมันดำฟุ้งไปเนี่ย
ครับ อืม ครับ
อันนี้ผมว่าอันเนี้ยเรากลับมาเป็นมิตรเปลี่ยนจากมิตรจอจานมาเป็นมิตรตอรอดีไหม
อานั่นสิครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์
อันนี้ผมว่าทำง่ายและเร็วนะครับแต่ว่ากลับมาที่คำถามของ
อืมครับ
อี วี
ครับ
เพราะว่า อี วี นะมีสองมุมเนาะ
ครับอาจารย์
มุมแรกก่อน
ครับ
บรรยากาศเศรษฐกิจบางทีเนี่ยมีอารมณ์ในการดาวน์รถเนี่ยสังเกตไหมว่าบางทีแบบไม่อยากซื้อใช้รถเก่าไปก่อนเพราะว่านี่มิติหนึ่ง
ยังไม่อยากสร้างหนี้อาอะไรอย่างงี้ครับ
อ่า อีกอันหนึ่งคือว่าโอ้ยมีอารมณ์เต็มที่เลย
ครับ
แต่พอไปขอกู้ไฟแนนซ์ไม่ปล่อย
ไม่ผ่าน <chuckles> ครับ
เพราะเศรษฐกิจมันก็มีอุปสรรคพอสมควรอยู่ตอนนี้มันก็อีกกลุ่มหนึ่งถูกไหมครับเพราะมันก็เลยทำให้ตัวสถานการณ์ของรถยนต์
ครับ
อี วี อาจจะไม่ได้ดูคึกคักแต่ถ้ามาดูงานมอเตอร์โชว์
อืมครับ
สถิติที่ออกมาเนี่ยยอดขายที่พุ่งขึ้นเนี่ยคือรถยนต์ อี วี
อืมครับ
นะรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในเนี่ยเริ่มจะนิ่งๆนะครับโตไม่เด่นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อาจจะติดลบบ้างแต่ว่ารถ อี วี เนี่ยก็ ถือว่ายังมียอดขายเป็นบวก ถ้าสถานการณ์ณตอนนี้นะเพียงแต่ว่าเรายังไม่เห็นเกลื่อนถนน
ครับ
คือมันยังไม่สามารถทดแทนรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในได้นะครับ
ครับ
วิธีต่อมาเนี่ยผมคิดว่าบางทีคนก็แบบไม่ถมลงไปเยอะนะครับ
อืม
แม้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะพยายามส่งเสริม Green Product ก็คือภาษีมันต่ำพอภาษีต่ำก็เลยทำให้รถยนต์
ครับ
อี วี เนี่ยราคาถูกนะครับ
อืม ครับ
นะครับ นอกจากถูกด้วยตัวเองเนี่ยมันก็มีราคาถูกขึ้น แล้วโดยเฉพาะยิ่งค่ายแดนมังกรเนี่ยโอ้โหมาปั๊บก็เรียกว่าโอ้โหราคาแบบยั่วน้ำลายเลยเนาะ
<chuckles> ใช่ครับอาจารย์ลด
นะฮะ
ลดแล้วลดอีกนะครับ คนซื้อไปก่อนนี่เจ็บปวดเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs>
ครับ เพราะมันก็มีหลายพัฒนาการของเทคโนโลยีแบตเตอรี่หรือนู่นนี่นั่นน่ะบางทีรุ่นเก่ามันก็ต้องไล่สต็อกนะครับ
ครับ อืมครับ
มันก็เลยทำให้มีอาการจี๊ดๆในหัวใจบ้างนะครับ
<laughs>
นะฮะก็เป็นรถยนต์ที่เป็นมิตรดีมากเราบอกเป็นรถยนต์ที่เป็นมิตรนะรุ่นเก่าเนี่ยลดราคาก็เป็นมิตรนะ
<chuckles> นั่นน่ะ <chuckles> ครับ
เพราะในตรงจุดนี้เนี่ยถ้าคุณยิ่งอะไรถามว่าแล้วทำไมอ่ะมันไม่เห็นมันคึกคักระเบิดระเบ้อผมคิดว่าหนึ่งเนี่ยเวลาประเทศจีนเนี่ยเขาออกมาเลยนะแนวนโยบายนะเขาบอกว่า
อืม ครับ ครับ
เขาเนี่ยต้องการลด สองจุดห้า พี เอ็ม เหมือนเราเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยใครไปเมืองจีนเขาบอกว่าฝุ่นควันจะเยอะเพราะฉะนั้นนโยบายของรัฐบาลเขาบอกว่านอกจากจะทำราคาให้มันต่ำละนะครับราคาจูงใจละเขาจะมีอีกนะ
อืม ครับ
การขอทะเบียนรถยนต์ของประเทศจีนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหขอยากมาก
อ๋อ ครับ
แต่ถ้ารถที่เป็นมิตรต่อรอกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยคุณจะของ่ายแต่ถ้าเป็นมิตรจอจานกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยคุณเนี่ยจะขอยากมาก
<chuckles> ครับ อืม อ๋อครับ
อันนี้มันก็เอานโยบายเนี่ยไปสำทับถูกไหมครับ
ครับ
ของไทยเนี่ยเราไม่ได้บังคับแบบนั้นเราก็ปล่อยว่าซื้อรถอะไรต่างๆก็ได้หมดที่แต่คนไทยเองเนี่ยภายในเนี่ย
อืม อืม
บางทีราคามันถูกก็ถูกนะเพราะว่า
อืม
รถมือสองก็ถูก
ครับ
และเราเองก็จะมีรายได้ไม่สูงการจะเปลี่ยนรถเนี่ยมันก็ต้องรอเล่นรอบบางทีสิบปียี่สิบปีสามสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่ารถจะถูกผ่องถ่ายออกไปเนี่ยมันไม่ง่าย
อืมๆ ครับ
นะครับและสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มที่มีเงินนะนะแต่ว่าเขาอยู่คอนโดเขาไม่มีที่ชาร์จเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไปชาร์จตามจุดชาร์จต่างๆที่เป็นจุดของร้านสถานบริการเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่สะดวกก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เขาอาจจะไม่ได้ดำเนินการ
อื ม ครับ
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบางคนก็มีนะที่บอกว่าเอ๊ะได้ยินข่าวมาว่ามันยังไม่ถึงรุ่นที่มีประสิทธิภาพสูง
อืม
ถ่านหรือว่าแบตเตอรี่หรืออุปกรณ์ต่างมันยังมีอาการลังเลใช่หรือเปล่าแต่สนามภายในมันถูกพิสูจน์มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะว่ามันใช้ได้จริง
ครับ อือฮึ ครับ
มันดีจริงแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยข่าวลงข่าวลือเนี่ยหรือพวกรีวิวเนี่ยยังไม่ให้น้ำหนักเต็มที่เนี่ย
ครับ
ผมว่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับ
อืม นะครับ ก็เป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นการชั่งใจนะครับอาจารย์ครับ อย่างผมเองเนี่ย ผมก็เห็นเพื่อน ๆ เนี่ยนะครับ ก็มาใช้กันแล้ว คือดูเพื่อน ๆ ก่อนที่เขาโพสต์ตามโซช่ง Social อะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าอนาคตอันยาวไกลจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ อี วี แต่ว่าแน่นอนแหละครับว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ตอนนี้เนี่ยถามว่าคุ้มค่าไหม ซื้อแล้วใช้คุ้มค่าครับอาจารย์ครับ ดูว่าเรื่องราวของการชาร์จไฟในแต่ละครั้งกับการคำนวณเงินค่าน้ำมันที่ต้องเติมอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งมันถูกกว่าหรือว่ามันประหยัดกว่าตั้ง สอง เท่า สาม เท่าในบางทีนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับ
ก็ต้องบอกนะครับว่ายังไงก็ตามเนี่ยเทรนด์ของโลกเนี่ยก็มีการประเมินนะครับว่า อี วี เนี่ยมาแน่นะครับ
อืม ครับ
มาแน่คือตอนนี้ยังมองอย่างนั้นอยู่แล้วก็มีการมองว่าเอ๊ะหรือไฮโดรจะมา นะครับเพราะฉะนั้นพอไฮโดรจะมาเนี่ย
อืม ครับ
มันก็ยังเป็นการลังเลเพราะค่ายญี่ปุ่นเนี่ยปักหลักฟันธงว่าเขาไปไฮบริดหรือว่าไฮโดรแน่ๆเขาจะไม่ได้เป็น
ฮะ อืม
pure หรือว่าแบตเตอรี่ อี วี นะครับเขาจะไม่ใช้งั้นแต่เขาอาจจะใช้ partial อี วี ก็คือรถยนต์ไฮบริดนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านไฮโดรซึ่งต่างเนี่ยเวลาคนเชียร์ไฮโดรบอกโอ้ไฮโดรเนี่ยแน่นอนเป็นฝั่งเชียร์ไฮโดร
ครับ
นะครับแต่ว่าฝั่งไฮบริดนี่ก็บอกว่าโอ้ยไฮบริดเดี๋ยวแบตเตอรี่ก็เหมือนโทรศัพท์มือถือ มันจะใช้นานจนลืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นอันนี้ก็แล้วแต่นะรักใครชอบใครเชียร์ใครก็ตามนั้นแหละผมไม่เข้าข้างใครทั้งนั้นแหละธนวัฒน์รักทุกคนครับ
<chuckles> อ๋อ <chuckles> <chuckles> คนเท่าๆกันนะฮะอาจารย์ <laughs> ครับ
ครับ
ทีนี้กลับมาในประเทศบ้างครับอาจารย์ครับ เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอาจารย์ผมได้มีโอกาสไปแสวงบุญนะฮะอาจารย์ครับ สายบุญหลายๆคนก็คงจะทราบกันดีนะครับ
อื ม
มีงานประจำเป็นงานเทศกาลประจำปีเลยที่จังหวัดจันทบุรีครับอาจารย์ลองทายดูไหมครับที่ไหนครับอาจารย์
ครับ เขาคิชกูฏปะ
อ่าใช่แล้วครับอาจารย์
หรืออันนี้ถูกใช่ไหมโอ้โหวันนี้เดาใจคุณศรีชัยถูกหลายหนครับ
ถูกครับ แหม วันนี้ใจเราตรงกันนะอาจารย์
ครับ
<laughs> คือเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับในช่วงที่ผมไปเนี่ยคนอาจจะน้อยหน่อยนะครับเนื่องจากว่าให้ผมเดานะเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังมีช่วงของงานบุญที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายที่ไม่ว่าจะเป็นพระเขี้ยวแก้วนะครับที่สนามหลวงหรือว่าเขาวงพระจันทร์ที่ลพบุรีนะครับแล้วก็รวมไปถึงงานที่เขาคิชกูฏด้วยแต่ว่าหลังจากสัปดาห์ที่แล้วไปก็คือเนี่ยผมว่าเริ่มสัปดาห์นี้อาจจะมีคนหรือว่าสาธุชนคนใจบุญนักบุญทั้งหลายเนี่ยที่จะไปกราบนมัสการรอยพระพุทธบาทที่เขาคิชกูฏกันค่อนข้างเยอะเพราะว่าเขาเปิดจนถึงยี่สิบเก้ามีนาคมนะครับอาจารย์ครับแต่อันนั้น
ครับ
อาจจะไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นมันอยู่ตรงระหว่างทางครับอาจารย์ครับ ระหว่างทางผมเจอราชาแห่งผลไม้นะฮะอาจารย์ครับ
ครับ อืมเจ้าชายแห่งผลไม้ตามกับราชาได้ไหม
หอม เป็นอะไรครับอาจารย์ครับ
<laughs> แหมอันนี้ <laughs> ผมผมก็นี่กำลังบอกว่าคือราชินีผลไม้ Queen of Fruit หรือว่าราชาผลไม้เนี่ยถ้าราชินีเนี่ยผมจะปักใจเป็นทุเรียนเลยนะ
อ๋อ เอาล่ะฮะ <chuckles>
นะแต่ว่า ถ้า King of Fruit ผมก็ตีความทุเรียนอยู่นะ
ทุเรียนใช่ใช่ใช่ฮะแต่ถ้าควีนเนี่ยรู้สึกจะเป็นมังคุดอาจารย์
ทุเรียนป่ะ อ๋อนั่นแหละแต่ผมผมว่าตีความว่าผมอาจจะเรียกทุเรียนว่าเป็น Queen of Fruit ไง
อ๋อ
แล้วผมก็บอกงั้นตามด้วยเจ้าชายก็คือมังคุดนั่นแหละนะครับ
อ๋อ
เรานิยามต่างกันใช่ครับทุเรียนกับมังคุดเจอทุเรียนแล้วได้สอยไปเป็นไงบ้างครับ
มัน มันหอมมากครับอาจารย์ครับมันยั่วยวนมันดึงดูดนะฮะเสมือนหนึ่งเวลาแล้ว
โอ้ เดี๋ยวนี้หยุดก่อนได้ไหมตอนเย็นเนี่ยทานข้าวเย็นอยู่นึกอยากทานทุเรียนเลยนะ
จะ
อย่าอย่าพูดถึงกลิ่นหรือหอมเยอะอ้าไม่ไรครับเอาเลย
แหม ขับเหมือนขับรถไปแล้วกวักมือเรียกครับมากินฉันเถอะมากินฉันเถอะ <laughs> แต่บอกได้เลยครับอาจารย์ครับคุณผู้ฟังครับปีนี้เนี่ยเราคนไทยจะได้กินทุเรียนดีในราคาถูกลงครับอาจารย์
เดี๋ยวสั่งเดลิเวอรี่นะ ครับ ครับ อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เพราะว่าผมไปเนี่ยนะฮะอาจารย์ครับทุเรียนหมอนทองนะฮะลูกใหญ่ๆเลยนะฮะโลละหนึ่งร้อยบาทอันนี้อาจจะเป็นพันธุ์ที่แบบเปลือกหนาหน่อยแต่ถ้าเปลือกบางแบบกินกันอร่อยอร่อยเนี่ยโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือว่าต่ำกว่านั้นครับอาจารย์
ครับ อืมครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
ราคาถูกลงมากผมก็ด้วยความสงสัยนะฮะด้วยความที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์ธนวัฒน์ก็เลยต้องไปพูดคุยกับเกษตรกรหรือว่าพ่อค้าแม่ค้ากันซะหน่อยว่าทำไมถึงถูกเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยออเดอร์ทุเรียนไทยเนี่ยก็
โอ้โหครับ
ถูก cancel จากจีนเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราน่าจะได้กินทุเรียนราคาถูกลงนะครับอาจารย์ครับ
อืม
แน่นอนเราผลกระทบมันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
เขาบอกว่ามันกระทบมาจากเรื่องขององุ่นไซมัสกัสที่เราปฏิเสธเขา เขาก็เลยปฏิเสธทุเรียนเราอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม
อาจารย์มองเรื่องราวนี้ยังไงครับ
ครับ
กับการที่คนไทยจะได้ทานทุเรียนถูกลง แต่ว่าการส่งออกเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะชะงักลงครับอาจารย์ครับ
ผมอัปเดตหน่อยก็แล้วกันนะครับผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องคือทางการจีนเนี่ยเขาตรวจพบทุเรียนที่มีสารเหลืองไปปนเปื้อนนะครับเท่าที่ทราบก็คือหนึ่งอาจจะเป็นด้วยความที่เราอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ ครับ อืม ครับ
อาจจะเป็นความตั้งใจด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าพอชุบสารเหลืองเข้าไปเนี่ย
ฮะ
เปลือกทุเรียนเนี่ยผิวจะดูสวยงามดูเหลือง
อื
นะครับแล้วก็ข้อค้นพบของทางการจีนเนี่ยเขาบอกว่าพอตรวจแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันลงไปที่เนื้อทุเรียนด้วย
ม ครับ อ๋อ ครับ
นะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่มีการปฏิเสธ
อืม
การนำเข้าทุเรียน
ครับ
คือเดี๋ยวจะสงสัยว่าทำไมผมรู้เนี่ย
ครับอาจารย์
นะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยหอการค้าไทยเนี่ย
ครับ
เขาได้ไปช่วยทะลุเพราะว่าทางหอการค้าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยเขาก็ประสานเพราะว่ามันเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร
ครับ ครับ
พอมาหอการค้าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยทะลุประเด็นให้นะครับแล้วก็อันนี้ผมก็นำความที่ท่านผู้ใหญ่ก็เล่าให้ผมฟังเนี่ย
อืม ครับ
มาถ่ายทอดต่อนะ
ครับ
ก็ไปคุยกับทางการจีนนะครับทางการจีนก็รับทราบแล้วก็ทางเราเองก็จะมาเร่งเคลียร์ในเรื่องนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็บอกให้ความรู้กับบรรดาล้งต่างๆหรือเกษตรกรต่างว่าอย่าใช้สารเหลืองชุบลงไป
อืม ครับ
ตอนนี้เท่าที่ทราบมาเนี่ยนะครับน่าจะทยอยส่งไปได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณศรีชัยครับ
อืม ครับ ครับ
ดีใจด้วยที่ได้ทานทุเรียนราคาไม่แพงมาก
<chuckles>
แต่รีบกลับไปใหม่ครับ
อ๋อ หลังจากนี้ก็ไม่แน่นะครับ
ไปเช็คราคาจะเริ่มสูงขึ้นใหม่นะฮะนะครับเพราะคนจีนเนี่ยทานทุเรียนเยอะต้องยอมรับก่อนนะครับว่า
อ๋อ ครับ ครับ
เวียดนามเนี่ยเขาก็มีส่งออกทุเรียนไปจริงๆศิษย์ผมเนี่ยที่เป็นลูกศิษย์ปริญญาเอกเนี่ยเป็นคนจีน
ครับอืม ครับ
นะครับเขาเลือกทำวิทยานิพนธ์เรื่องเกี่ยวกับทุเรียนไทยในจีน
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งผมเป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ของเขานะครับผมบอกโอ้ดีมากเลยเพราะว่าไป
ครับ
survey คนจีนเองเนี่ยไม่ง่ายนะ
ครับ ครับ
นะครับแต่เขาเนี่ยเขาก็บินไปมามาระหว่างไทยกับจีนนะครับแล้วเขาก็อยู่มณฑลกวางสีเนาะ
อืม ครับ
ผมก็เลยอ่างั้นไป survey ไปทำในเชิงเศรษฐศาสตร์ว่าเป็นยังไงนะ
ครับ
ก็ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกเลยว่าแบรนด์ไทยเนี่ยคือชัดเจนนะอันนี้ผมผมว่าเราว่าแบรนด์ไทยชัดเจนความอร่อยตึ๊ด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 ก็ชัดเจนนะครับเพราะนั้นก็ต้องบอกว่าทุเรียนไทยก็ยังเป็น
อืม ครับ
King of Fruit นะในสายตาของคนจีนอยู่นะครับแล้วก็ผมว่าถ้าสถานการณ์ของสารเหลืองเนี่ยนะครับเราสามารถคลี่คลายได้
ครับ ครับ ครับ
ราคาทุเรียนก็ต้องดีใจกับเกษตรกรนะราคาน่าจะสูงขึ้นและเราเองก็คงจะหาทุเรียนราคาเหมาะสมบริโภคด้วยความอร่อยได้เหมือนกันครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ว่างนั่งรถไปเลยนะครับ จันทบุรี ระยองนะครับ กวักมือเรียกกันหยอย ๆ ๆ ข้างทางหอมอร่อย มากนะครับ อาจารย์ครับ ช่วงนี้ครับ
แสดงว่าไปนี่ช่วงช่วงวาเลนไทน์เหรอฮะ
ใช่ครับอาจารย์ครับ ช่วงวันศุกร์ วันเสาร์ที่ผ่านมาครับอาจารย์
ครับก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์อาจจะยังส่งออกไปยังไม่ได้เต็มที่มากพอนะเพราะว่าสิ่งที่ผมได้ยินมาก็ช่วงใกล้ๆวาเลนไทน์นี่แหละครับว่าเขาทะลุสถานการณ์ละแล้วก็เริ่มส่งออกได้แล้วนะครับเพราะนั้นก็ถ้าตอนเห็นทุเรียนราคาเหมาะสมซื้อเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ซื้อก่อนซื้อตุน นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทางการไทยเองแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็พยายามช่วยทะลุปัญหานี้แต่ถ้าใครได้ฟังอยู่นะครับก็เห็นใครหรือว่ารู้จักใครที่เขาผูกพันกับทุเรียนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็บอกเขาว่าอย่าไปชุบสารเหลืองนะนะครับเพราะว่าไปชุบสารเหลืองเนี่ยมันทำให้เวลาเขาดักสุ่มตรวจสอบเพราะว่าเขาตรวจสอบเจอแล้วเนี่ยแล้วเขาก็สกัดไปแล้วไม่ให้นำเข้าเนี่ยเขาอาจจะสุ่มตรวจอีกนะฮะเพราะนั้นตัวเราหรือว่าคนที่เรารู้จักเนี่ยไปทำหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะเสียหายทั้งหมู่บ้านเนี่ยประมาณนั้นนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม นะครับ เอาละครับ ก็หลากหลายประเด็นที่ร่วมพูดคุยนะครับ ในช่วงสุดท้ายสักประมาณครึ่งนาทีครับ อาจารย์มีอะไรที่อยากจะฝากบอกคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้ไหมครับอาจารย์ครับ
เหลือครึ่งนาทีก็บอกสวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรายการนะครับประมาณนั้นแหละ
<laughs> แล้วก็สามารถไปสมัครเรียนเพิ่มเติมกันได้นะครับ
ครับ
ใครที่อยากจะเรียนรู้ต่างๆเพิ่มเติมทั้งปริญญา
โอ้นี่สำคัญงั้นขออีกสองนาทีเลยไม่ไปสมัครเรียนได้ครับที่มหาลัยหอการค้าไทยครับตรีโทเอกและสมัครวันนี้ได้เลยนะครับเรียนรู้วิชาการที่ทันสมัยฮะอธิการเขาเก่งนะครับ
<laughs> ครับ ใช่ครับ อธิการตอบได้ทุกเรื่องนะฮะ <laughs> ครับ
ครับ
ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัยนะครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยที่ร่วมพูดคุยในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันครับ ในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วก็สามารถติดตามรับฟังย้อนหลังกันได้ทาง Rtarf YouTube Channel นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
โรงเรียนนายเรือเปิดรับสมัครบุคคลพลเรือนสอบคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพเรือ เป็นชายไทยอายุตั้งแต่ สิบหก ปีและไม่เกิน สิบแปด ปี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ หรือเทียบเท่า โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถสมัครทางอินเทอร์เน็ตเพียงช่องทางเดียว ที่เว็บไซต์โรงเรียนนายเรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ที เอ็น เอ ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์กองทัพเรือ